สวัสดีครับผม Phumke เมอร์นะครับ นี่ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมนะ ซึ่ง ผมก็ได้ตั้งชื่อผมไปแล้วนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เรามาเล่นกันเลยครับผมนะ เราจะเอา map อะไรดีนะ ซึ่งที่ map ที่ชอบผมที่ชอบสุดเลยก็คือ map นี้ครับ map ออกจากคุกนะครับ ผมจะเล่นอีก100เกมเลยนะครับผม โอเคครับ ผมก็มีหน่อยๆนะครับ มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ขอแบบปิดแป๊บนึง สงสัยกล้องผมอาจจะไม่ดีหน่อยนะครับ นะครับผมนะลืมไปนะครับผมนะ ผมขอเล่นใหม่ดีกว่า เมื่อเดิมนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถเล่นเป็นบุคคนที่หนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถเล่นเป็นบุคคลที่หนึ่งได้นะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้ครับผมจะมาเล่นเป็นบุคคลที่หนึ่งเองนะครับ ใส่ผมบังหน่อยนะครับบังกล้องไปหน่อย นะครับผมนะ เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวผมนะครับ <laughs> นี่คือตัวผมนะพ้องเพื่อน เอ้ยนี่มันอันนี้มันผมเบคอน เราจะ เอาเปิดไม่เป็นนะครับผม ข้อที่มันเปิดไม่เป็นเพื่อนไปเลยไปเลย เมื่อกี้ออกทำไมวะ เมื่อกี้ทำไมมันออกวะ เจ้าโอ้โหโคตรเลยเขาเรียกอะไรเขาเรียกเลยโคตรเยี่ยงเลยโคตรเยี่ยงเลยโอ้โหโคตรเยี่ยงเลย ผ่านง่ายๆมันผ่านแล้วมันทำไมมันผ่านง่ายๆเลยวะด่านเนี้ย แล้วก็นะครับผมไปดีกว่าจะเอาทำไมเนี่ย ออกทำไม โธ่นี่นะ ผมเล่นโทรศัพท์พี่ผมนะครับพี่ผมมันให้ผมมานะครับผมนะ เล่นผมเล่นโทรศัพท์ที่พี่ผมมันให้ผมมาครับแล้วก็บินไปเลยโอ้โห บินไปเกือบตายแล้วไม่ลาเรา ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นหรอก ไม่ให้เห็นหรอกจ้าไปดีกว่า เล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 โอเคนะครับผมนะ จะไม่ใช้พิจารณาอย่างให้ดีนะครับผมนะ ใช่ทางนี้เออทางนี้แหละแหละ ให้ขุดวะขุดลงไปขุดลงไปขุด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 โอเค กันนะผมจะตัดไปตอนที่ผมนั้นถึงด่านนี้เสร็จนะครับผมด้วยกันนะครับ ได้ ตัดที่ผมสู้กับว่า ไวจังเลยวะ มันเราผ่านด่านไวจังเลยวะ แค่ไม่กี่เดือนแล้วก็ผ่านมาขนาดนั้นอ่ะ วันนี้ครับวันนี้ครับโหเออชิบหายชิบหาย ผมต้องฆ่าผมต้องฆ่า ผมต้องฆ่าพ่อผมต้องฆ่าว้ายเฮ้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 ยมันเอากระทะฟาดเอากระทะฟาดผมไหม เอากระทะฟาดผมไหมมันจะเอากระทะฟาดผม เออมันเอากระทะฟาดผม โอ้ยเชี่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 ยเฮียเร็วเฮียเร็วเฮียเร็วไม่มันจะเอากระทะฟาดผม กูตายแล้ว กูตายที่เบยเอาละ มึงฆ่ากูใช่ไหมมานี่เลยมึงอะ มานี่เลยมึงอะมานี่มึงอะ โอ้ยชิบหายแล้วมันเอากระทะฟาดกูชิบหาย คอยหลบให้ดีต้องคอยหลบ ขอโทษนะขอโทษชิบหายแล้วมันไม่ได้ติดง่ายๆมันไม่ได้ติดง่ายๆ แม่งเอ้ยชิบหายมันจะเอาบลูเบอร์รี่ฟาดผมไม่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  ไม่ไม่ แม่งเอ้ย มันแค่กออีกแล้ว อ้า ผมก็ตายสองรอบ ผมก็ตายสองรอบ ผมตายสองรอบ ผมไม่ยอมให้อภัยกับที่นี่เด็ดขาดว่าไอ้แม่งมันขี้ปัดจริงๆเลย ไอ้ใช่ไหม
ดีดีที่หก เรากินเลย อะไร เดี๋ยวหก เฮ้ยหลอดสั้นไปแล้ว เดี๋ยวหก
และผมก็ตายเรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมไปกินน้ำมาครับ เอ้ยยาวแล้วไหมเนี่ย เป็นครับเดี๋ยวมันต้องได้เจอผมใช้ปืนใหญ่ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว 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 รีบหนีแล้วอย่างสุดชีวิตแล้ว มันเสร็จผมแน่ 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 โอ้ย Phumke มันเร็วอะ กูเร็วที่ไหนล่ะ เพราะว่ากูเร็วเอง เพราะว่ากูเร็วอย่างกับสับเบสสับเบสยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอตัดไปตอนที่ผมนั้นผ่านด่านเสร็จก็กันนะครับ โอเคนะครับผมนะ ขอไปกินน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเค มาเล่นกันต่อ โห มันดักเรื่อยๆนะเนี่ย เฮ้ย ต้องเลยมันค่ะ ครับ น่าใจกี่ น่าหวานยิ้มเลย เมื่อก่อนครั้งแรกผมก็ผ่านได้สินะ แต่ครั้งนี้มันยากมากเลย ไม่เห็นจะยากอะไร ดู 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 เกือบไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอเค นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ให้เราทำการแผ่นโลหะ ไม่ต้องใช้แผ่นโลหะแล้ว โอเค ออกไปสู้กับบอสเลย ออกไปสู้กับบอสด้วยตัวคนเดียวเลย แน่จริงมึงก็มาดิ เฮีย เฮีย มันมาแล้ว มาแล้ว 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 เอามีดกัดใส่ผมไหม โอ๊ย ชิบหาย ชิบหาย ว่ามันเป็นของมัน มันต้องทำหารีบอะไรขึ้น เอาไปรอด มันคิดหา คิดแผน คิดแผนได้ คิดแผนได้อ้ายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไม่ค่ะไม่ค่ะกูชิบหายหายแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ย ผมเสียแล้วมันยังมีอีกเหรอฮะ ยังไม่ไหวที่เหลือ เยี่ยชิบหายแล้ว คุณ ตบได้ทั้งขบวนท่านี่เลย หลบกระทะไอ้โบแรกไม่ดีเลย แบรี่ เฮีย แม่งเอ้ยแม่งไม่เป็นกระสุนไม่ได้เป็นกระสุนให้เด็กดูครับมันเป็นผลไม้ให้เด็กดูเลย ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย เลย